นี่กินน้ำแล้วสายเข้าเลย
หลวงพ่อ
ตั้งใจจะขอก็
ขอเลยหลวงพ่อ
คือว่ามันอย่างนี้นะ
จะขออะไรครับหลวงพ่อขอเลย
ขอพระป่าสักกอง
โอ้ย
คือว่าจะสร้างโบสถ์นะ
โอ้ย
พ่อ
เดี๋ยวให้ป้าต่อยเขาทอดพระป่าให้เลย
อ๋อเหรอ
เอาสุกๆนะ
ไปคนละป่ากันแล้ว
หลวงพ่อขอเลยครับ8:30นะครับหลวงพ่อ
จ้า ขอเอาเลยนะ
เอาเลย
ทันว่า
เอาเร็วๆเถอะนะ
อาจจะขอเวลาคือที่มาเนี่ยคือจะขอรับโทรศัพท์แป๊บนึง
ใครก็คุยจังเลย
โอ้โหธุรกิจเยอะซะด้วย
ฮัลโหล
มีอยู่วัดไหนเนี่ยหลวงพ่อ
ธรรมกายจ้า
ไปอยู่กับเขาทำไมเนี่ย
ฮัลโหล จ้าอ๋อจะมาถวายพรหมจรรย์เหรอ
เนี่ย ขอสักที
คือว่าจะขอนะ
ขอสักที
ขอชีวิตจ้า
ขอชีวิต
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 ไม่โดนตี
ขอชีวิตสายชนใช่ไหมหลวงพ่อ
ขอชีวิตหน่อยชน
ขอชีวิตไอ้ชนนะจ้า
ดีเลยหลวงพ่อทหาร
เอาแล้วนะ
เป็นคำสั่งของเราถึงจะลงนำธงขาวไปหยุดการประหารของสายชนเดี๋ยวนี้
ขอโทษ
ไปแล้ว
ไปเลยหลวงพ่อ
ขอชน
ธงหยุดการประหาร